สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง Papa and son Channel นะครับที่วันนี้เนี่ยเห็นมาเปิดบรรยากาศบ้านข้างนอกเนาะก็ไม่ค่อยเห็นแบบออกมาข้างนอกเนี้ย นี่นะตรงนี้นะคะไม่ใช่ผมจะมาเล่นประสงประสาททรายอะไรทั้งสิ้น อันนี้คือลูกหนูมันเกิดมาจากไหน ผมไปรื้อรังของเล่นครับ เนี่ยนะครับ ลูกหนู ก็อะไรเอาอะไรให้มันเนาะคือสาเหตุก็คือผมไปรื้อรังของเล่นใช่ปะเนี่ยใหม่ จัดใหม่อะไรเงี้ยผมไปเจอรังของเล่นผมก็เจอลูกหนูนะฮะเลยช้อนเออมันจะมีไอ้ฝากลมๆอยู่ครับช้อนมันขึ้นมาครับแบบช้อนเบาๆนะช้อนปุ๊บแล้วก็เอามาใส่ในนี้นะฮะ ก็เลยได้ลูกหนูมาเพียบเลยวันนี้ผมก็จะมาทำการ ป้อนนมนะฮะซึ่ง พระอาจารย์ของผมเนี่ยเคยบอกว่าถ้าไม่กินข้าวเนี่ย
จะไม่ตาย แต่ถ้าไม่กินน้ำเนี่ยก็คือ ตาย แน่นิ่งเลยนะคะเหมือน หนูที่กำลังจะตายนะคะ
นะด้วยความผมสงสารไงอยากเลี้ยงสงสารอาทร แต่ผมเหยียบลูกหนูไปแล้ว นี่คือคำว่าด้วยความสงสารและอาทร นะฮะ อืมสงสารจริงๆเลยนะฮะเป็นนมถั่วเหลืองเป็นนมถั่วเหลืองนะฮะเป็นเป็นนมเล็กซอยเป็นนมถั่วเหลืองเนาะซึ่งเพราะว่า ไม่มีนมอะไรเนาะก็ต้องหานมถั่วเหลืองไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมดูลูกหนูก่อน นอนขด นอนนอนขดตัวเลยนอนขดอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่าจับอย่างนั้นสิจับนั่นไว้ดิ
จับล็อกไหมเหรอ
อืมจับล็อกไว้อ่ะ จับล็อกไว้อย่างเงี้ย
เนี่ย
อืมมือเต็มเต็มเนี่ยจับล็อกไว้เออแบบนั้นน่ะ แล้วก็เอาสลิงนั่นอย่าเอาไปหยดใส่ถ้วยดิเอามาข้างนอกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเยอะไปพี่คิน เอาปากมันดิเอาปากมันมาเออตั้งอย่าให้หงายดิ เออ เนี่ยเออเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบีบไปบีบ เนี่ยเออนี่แหละนั่งลงสินั่งลงเออ
โอ้ย
เนี่ยมันเริ่มคุ้นแล้วเห็นไหมเออบีบเบาๆบีบเบาๆเนี่ยกินนะเฮ้ยกินนะเห็นไหมหิวจัดประหลัดบอก เดี๋ยวไม่เอาจะไปจำได้เอาตัวไหนว่างวะ ทำไงดีวะ ไปใส่ไหนดีวะใส่ในนี้ดีกว่าเนาะ ตัวไหนที่ กินแล้วอ่ะใส่ในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอ่ะ
อย่างหงายท้องสิคว่ำลง เออ
ถ้าคนจะดู
จะดูอะไร ค่อยๆบีบเดี๋ยวเดี๋ยวมันจุก
นมมันคาปากอยู่เลย
บีบไป มันกินยังยังยังดูกินอยู่ไหม
นมมันคาปากอยู่เลย
เออ
อะไรเหรอ
เพื่อ
เอาขาไก่เหรอ
เดี๋ยว อบขาไก่เล็บไก่
สิบสี่นาทีแล้วเนี่ย
ปิดเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ
เดี๋ยวมี อีพี
บ๊ายบาย
ต่อไปนะ
เดี๋ยวอัปเดตหนูให้ดูใหม่